สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วพ่อมาแล้วพี่น้องออกงานมาแรกมื้อนี้มาแน่จังหน่อยพี่น้องหมานแตงไทย ใจหนึ่งเดียว <laughs> ครับพี่น้องมื้อนี้ซอยจุซอยจุกับบ่เฒ่าอยู่บ้านหัวหน้านะครับบ้านบอดมื้อแลงอยู่ท่าม่วงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับพ้อกันมื้อแลงนะครับ ตอนนี้มีพ่อแล้วกำลังปาดบักแตงไทยอยู่
บ่แม่นหา
แต่ว่าทีมงานผู้เฒ่ากำ
รอ
ลังซอยจุกันอยู่
ซอยเกียงอยู่
นะครับพี่น้อง
อาหารกินตัว
อาหารโซติงนะครับพี่น้อง ซอยซอยนุก ตารุ่นกำลังเฮ็ดแจวอยู่นะครับหัวหน้ากำลังมาพอดีหัวหน้าอภินันทนาการให้แก้แค้นมือเอารถมาส่ง บ่ได้กินข้าวได้ตายข้าวตายน้ำได้หัวหน้าไอ้มื้อนั้นชูนอยู่
เขาง่ายอยู่ฮอด4 โมง 5 โมงแลง
นะครับเอา
ผู้หนึ่งมานำบ่ทันเนาะ
นะครับพี่น้อง แม่นเดี๋ยวคงเรียนซ่าเนาะ
โอนมากก็ได้ดอก
หัวหน้าแจ้งเนาะหัวหน้าแจ้ง
ซ่าจังไหนค่ายากนำ
โอนมากก็ได้
ไปหายามพี่น้องอยู่น้ำทาง
ทางก็ได้
<laughs> จำพี่น้องอยู่ว่าซั่นมื้อแลงอยู่ท่าม่วงเด้อพี่น้องเฮานะครับให้กำลังแรงใจทีมงานหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์รอบ2นะครับพี่น้องในรอบปีเทื่อที่2นะครับ
ยากดอก
มื้อนี้บรรยากาศทำเลเหมาะในการแล่นขนาดเลยพี่น้องนะครับ
ได้นั่นบ่หรือได้
แล่นใหม่
นี่
<laughs> หิมซี่
มีอีกบ่
อะไรพออยู่นำน้ำโคกคักแต่พอ <laughs> กินแล้วก็จะได้ไปยู่รถ <laughs> จอดไว้โดนนะครับพี่น้อง
มีแค่นี้สิของผม
ซอยจุพี่น้องนะครับ
ใส่เปียอ่อนนี่สิบ่
เพียอ่อนที่พอ อ่อนอยู่หรอกบายเบิ่งผมเบิ่งอยู่น้ำน้ำน้ำอยู่
ฮะ ดีขวดบ่มีติวะน่ะ
<laughs> มาดีกว่า
ยังบ่
นี่
บ่ได้เอาของแท้มาเนาะ
ได้ของแถมมานั่ง
อยู่เฮียน
พี่น้องไปซอยจุน้ำกันนะครับ
เมื่อคืนก็ซอยจุ
กินซอยจุกินซอยจุเมื่อคืนไม่พ่อเราก็จุเมื่อคืนนี่
เช้าก็ซอยจุเมื่อคืนก็ซอยจุอยู่เฮียน
มันซอยจุ
ย้ายของอยู่เฮียนติด
นี่ซอยจุ
ทำกัน รื้อบ้าน
ผู้ใดสิจุเป็นเปิดปฐมฤกษ์นี่ตารุ่นเด้
บ่ทันมีแนวซอยตับให้
โอ้ตามีโอ้เพิ่นบ่ซอยตัวอยู่นี่
พ่อใหญ่รวยเปิด
เพิ่นแห่นเอาโลดเตี่ย
เพิ่นเห็นอะไรอยู่นี่ <laughs> อยู่นี่เพิ่นเห็นบ่ต้องซอย
บ่ หาจานมาซอยใส่เดี๋ยวตั้ง
ไปบอกว่าซั่น
จับ จับแห่นเอาเลย
เบิ่นรถเจ้าใส่ก้อย
โอ้โอ้พ่อใหญ่ว่าอย่าใส่ก้อย
เออนั่นล่ะถูกต้องแล้ว
พ่อใหญ่ก็บ่กินตับดิบแม่นบ่
อะไร
รุ่นแล้วมันกิน
โอ้
บ่แม่นสิซอยจูนี่แหม
คือกันกับผม ผมก็บ่กินตับดิบกันผมกินแต่เนื้อแต่ว่าเครื่องในอย่างอื่นผมกินอยู่ยกเว้นตับ ยกเว้นตับบ่กิน
ไปเป็นคนมักตับ
มีพ่อนี่มักตับแท้
แต่พอจะตายอยู่ข้างๆเขาก็จะปาดกินอยู่
โอ้อันตรายขนาด
อันนี้พิเศษตับเด่น
โอ้พิเศษตับ
ได้ตับ ทั้งนี้ก็ได้คือเก่านี่ก็ได้แล้ว
พิเศษตับ ตะลุนกำลังปรุงแจ่วอยู่
เอานี่
ใส่เบิดเลยพ่อ
ตับตับ
แล้วก็สิใส่ก้อยไหม
โอ้ใส่ก้อย
พอพอ
โอ้ ยันบีเบิดพ่อ ผู้เฒ่านะครับพี่น้อง
ใส่นี่น้ำจะหน่อยบ่
ทีมงานโชเฟอร์นะครับพี่พอด้วย นะครับพอตารุ่นนะครับมานำกัน มาเอารถ มาจอดไว้นี่มื้อนั้นบ่ได้กินข้าวมื้อนี้ได้แก้แค้นเลยว่าซั่น
บ่ทันใส่ชูรสเด้อพอชิมเบิ่ง
พิเศษตับว่าซั่นนี่ปรุงเองเลยบาดนี้เป็นไดบาดนี้ เอาไว้ปรุงเองเลย
เอาผงนัวใส่
ซอยจุซอยจุ ของแซ่บเทศกาลซอยจุ นะครับ
แกะมึงดูพอดีไป
ขอบคุณหัวหน้านะครับขอบคุณบอสขอบคุณ
บ่ทันใส่แต่ผงนัว
เจ้นะครับ ขอบคุณซอบโบนะครับ
เลยครับ
โอ้ซิมเนี่ย เป็นไงพ่อ
บ่ทันมีผง
มีการแจก
มีการแจกบ่
เอาตอนลงซิมเลยพ่อเอาตอนลงเลย
เจ้าดิ
บ่ทันมีผงนัว
โอ้ท่านมีผมด้วย
เอาท่านมีผง
เอาหอมมาไหม
นี่เด้
นี่พ่อผม
นี่
โอ้ยพุ่นน่ะสอบบักใหญ่เลยพุ่น
เพิ่นละเอาสอบมาให้เดี๋ยว
ใส่เบิดหันใส่เบิดหันใส่เบิดหันแซ่บคักเลยนั่น
บ่เห็นเว้ย
นี่ล่ะเนี่ยแซ่บกูมูนี่ เออมีหอมไป
หอมบ่ทันมี
นี่หอมแดงใส่หอมแดงเอาเฮ้ยหอมบัวอยู่พุ่นนะน้ำคุณนายนะน้ำคุณนายมาใส่
ต้นหอมสะระแหน่บ่มี
เออ โอ้ ล่างนี้ด้วยพอ
ล้าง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 
ล่างนี้ด้วยพอ
เปิดล่างเปิดล่างเปิดล่าง
เฮ้ย อยากกินได้น้ำ เพิ่นนี้เนาะ
เป็นหยังคือกินไม่ได้
ท้องห้าง
<laughs> บอกแล้ว
เอ้า ยังอีก
บอกแล้วอย่าหาว
ท้องห้างมานี่สองมือแล้ว พิษแกงปลาคอใหญ่ซะเนาะมีสม
นั่นน่ะ
โอ้ยบัดพิษ
เมื่อนั้นเพิ่นเล่าก็ไม่สมเนาะเก็บท้อง
พิษปลาคอได้บนพิษเนาะมีสม <laughs> พิษปลาคอ
บ่ได้เอาน้ำขาวมึงเล่ามาให้เนาะ
เนี่ย
อย่าเฝ้า
อันนี้นั่นไป
มันไก่มาแล้วเจ้า
กายมาแล้วน่ะ
โอ้ทั้งพุ่นย่างทั้งพุ่นย่างทั้งพุ่นย่าง
อย่าง
ครัวบ้าน น่ะนะครับพี่น้องทั้งพุ่นย่าง กินข้าวน้ำกันกินแล้วก็เดี๋ยวไปทำงานนะครับ นี่แหละเนี่ยกินแซ่บนี่น่ากินแซ่บพี่น้องแตงไทย
เนี่ย
นี่ครับพี่น้องกินมาแตง
ฮัด ยังอีก
ใส่บ่หลายหรอกว่า
แต่ว่าให้ไรอยู่กับซอยจุพี่น้องนะครับ เทศกาลซอยจุเทศกาลสงกรานต์ ปีใหม่ นะครับพี่น้อง ก้อย
เขืองเฮามีแต่สิเขือง
ก้อยขม ความแซ่บ ของแซ่บอยู่กับผู้มัก
ปัจจุหน้าพุ่นน่ะเนาะ
อีหยังพ่อน่ะ
ฮะ
อะไรอยู่น่ะ
แนวแก่ข้าวเมืองเล่าแล้ว
โอ้
เออ
เอาซอยหน่อย
ของเมืองไทยก็พอได้อยู่ดอก
เอามาใส่กินได้มาหา
ของ
ว้ายใส่หมวกนึง
เมืองเล่าดอก
ไอเด็ด งานไปร้านค้า
เออ
เออ
เอาของไทยก็ได้ดอก เอาของไทยก็ได้
ของเวียงจันทน์มัน
แม่น คันบ่มีอันนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นเสื่อมค่ายตัวในการทำอาหารคันบ่มีอันนี้คือลืมเลยเฮ็ดกับข้าวก็บ่แซ่บ นั่นคือ
เอาซอยออกมาให้พ่อใหญ่จุ
น้ำเรียกวีซ่า
มาจากตอนไหนนะ
ดู
ตับเนี่ย
นะน้ำเรียกวีซ่า
ซอยแล้ว
ซอยดู
ซอยเอาจานมาใส่
อันนี้เขียงอันเดียวคุณน่ะโอ้เพียเขียงน่ะ
นั่นๆจาน
เฮ้ย
เพีย
ปาดกากซากอยู่พุ่นไหม
ให้หัวหน้าซอยอะไร
เพิ่นเอาเต็งปะ
ถ่ายเขียงกันอย่างดี
ตามใจกัน
ว่าเพิ่นเต็งปลาคอใหญ่ไว้เด้อ
เออก็เอาปลาควายไง นอนถ่ายอยู่นั่นล่ะ เอ้าเขียงอ่ะ
เออ
ยังไม่ได้ญาติกัน
เอาหั่นหอม
มันน่ากินอยู่ติ
โอ้ย
กิน
ผมบ่กินเนี่ยผมซิมมือซื้อ
โอ้เราซิมซื่อๆแม่นอยู่คือกันกับผมน่ะผมก็บ่กิน
แต่ย่าน
ของเมืองเล่า
อืม
ว้ายวัดสัตว์เขา โดดดงดงพุ่นแล้ว
บังเดียวเลยมั้ย
พ่อใหญ่อั่น
ผักอีเลยคือบ่เก็บมาน่ะอยู่ข้างนั่งนี่แม่
อันนี้น่ะ
ฮะ
ห่อนั่นแม่น่ะผักอีเลย
ก็พักอีเลิศต้นนั่นแม่นั่นแม่
บ่แม่นใบอันนั้นเด้อใบหยังเกาะ
เลิศค่ะ
ใบอันนี้ใบอัน
ขมขาล่างติแม่นบ่
เนี่ย
เออใบ
บีบปลาคอ
เออดีประคอ
นี่แค่
เพิ่นว่าเพิ่นคือว่าคักแท้
พ่อใหญ่อะ
แค่ปลาแซ่บเด้
เนี่ยก่อนละผู้ขับขั้นกลางไหม
ไปยังบัด
ไอ้วัดไอ้วัด
ว้าย เรามาพ่อ เราเล่ามัน ถือใจครับ
อันนั้นมันเป็นเหล่าเนี่ยนะน้ำปลา อย่าไปเอาได้น้ำปลาเนี่ยนะ
นอนกิ้งอยู่ภาษาเรา
แก้ปลา
จริง
ถือใจครับ ว่าได้เอาเขามาในบ้าน
เก็บได้ว่าในเหี่ยว
เขาขายเป็นตุ่มมันได้อย่างนี้ด้วย
เนี่ย
เรา
เก็บมือเศร้านี่
เราขาวมันเป็น
กินสดๆกับลาบ
โอ้ยเราต้ม
เรา
เราต้ม
เออได้
จะร้อน
เป็นแกลลอน
ซิมขนาดซิมนี่ ผมกินอยู่ในอย่างอื่นแต่ว่าผมบ่กินตับ
โอ้ยบ่กินตับบ่ซ้ำบ่ได้กินงัวเนาะ
ดีแล้วดีแล้ว
ผมกับพ่อใหญ่คือกันกับตาเลยบ่กินแม่นเห็นผมก็เคลียร์ออกบ่เอา
แม่มาแล้วเผา บ่ได้กินตับบ่ซ้ำบ่ได้กินงัวเนาะ
บ่เอาบ่เอา
แม่ดีแล้วที่เราบ่กินน่ะบ่ผู้ใดยาก
แต่ผมไปซื้องัวผมยังเลือกเอาตัวบ่มีตับเลย
ว้าย
<laughs> ตัวมีตับผมบ่เอา ตัวมีตับผมบ่เอา
เนี่ยคัก
คัดเบิ่งซะก่อนตัว
กินกับกล้วย
ใดบ่มีตับผมค่อยซื้อโอ้ยังบัดนี้
มันขึ้นกับพระพยาตายมาเอาไป
เอาเครื่องนั่นไว้ไข่ใส่กะละมัง
กินตายแต่อาหารทิ้งตัว
หอม เอออันนั้นหอมไว้บัดนี้ น้ำในบอยน่ะหอมเว้ย
พอเลือดเราสิเป็นผู้ปรุง
ถือไฟแล้ว
เอาไว้ซอยให้เรา
อ๋อตารุ่นนี่เป็นผู้ก้อยดิ
บ่พอรวยสิปรุง
โอ้ พ่อใหญ่นี่ก้อยเนื้อล้วนๆนี่บ่แม่นก้อยเครื่องในบ่แม่นก้อยแนวอื่น
พอรวยแล้วจังเฮ็ดแซ่บ ผมเฮ็ดมันหนักไปทางเข้ม
<laughs> ได้มามันสิเป็นซั่นล่ะ แม่ใหญ่เภานี่อ่อนอัวอีหลีเด้แม่ใหญ่เภานี่เนาะเจ้ากล้ากินบ่เอา
โอ้ยว่าของขาย กา
ข้อยบ่เชื่อดอก
แต่ว่าเอากล้องนี้
บ่
นี่เราต้องช่วยตับให้จิ้มไง
ซอยมา
คือว่าเป็นพระเอกนางเอกคู่กัน
คุณเอานั่นแม่อาจารย์แม่อาจารย์มา
คือว่าเป็นพระเอกนางเอกคู่กันคือบ่กินคู่กัน
เอาอัน
เออ
เออกินคู่นั่นแหละแต่ว่าเอากล้องนี้แน่ย้ำข่อยกิน
เออ
เอาเนี่ยเอา
<laughs> ไม่ใช่เภา
แต่ที่ว่ามันเป็นเป้า
เนาะ
อืม ท้าชนเนี่ยเอา
เอา ตอนใหญ่ปานใด
เอาตอนน้อยๆจังหน่อยเนี่ย
นางเอกคู่ขวัญเนี่ยบอ
เออ
วามตอนใหญ่พอ
ท้าชนเนี่ยบอ
วาม
อืม ของมันต้องมีเออท้าชนมึงดู
ของมันต้องมี เออ
เออ ฮอปะนี่
เอากล้องนี้
ดีปะคอนี่
ว่าไปกินเลย
เจ้าก็บังๆไว้ก็ได้ตัวเนาะ
เออ
โอ้ได้โคกมาแล้วบาดนี้ของแท้เด้บาดนี้
อีหลีได้เนี่ย
เจ้าก็บังๆไว้ตัวเนาะ
ได้โคกมาแล้วได้โครกมาแล้วได้โครกมาแล้วได้กินโคกแท้บาดนี้
ไม่คือไว้กล้องนี้เหรอนี่คือบ่
โอ้ย
เบิ่งตอนยำก็ได้ดอกหันหน้ามาเลยเบิ่งตอนยำก็ได้ พระเอกคู่กันนางเอกคู่กันเพิ่น
ระวังเลย ระวังเลย
เออโอ้เนาะ
เครื่องแม่ใส่คักแท้
ขวดน้ำปลาซื้อดอก
เอา ถ่ายยูทูบอยู่
ปาดสะอ่อนตับดีๆโอ้ตับคืองามเลยแม่
ครับอีหลีครับ
ถือใจผู้มักตับดิบขนาดได้ปะ
พ่อใหญ่ว่ากินติ
บ่พ่อใหญ่กับบ่กินอ้าวนี่ของแท้มาแล้วบาดนี้
เสือเขาย่างว่าต้องสุกปานใด
นี่ เอาพ่อใหญ่เด็ด เข้ามาเข้ามา
ซี่โครงเนี่ยซี่โครงเนี่ย
ซี่โครงซี่โครง
เอาเมื่อไม่เสือบ่ ซี่โครงซี่โครง
เออเสียก็เสียรถซี่โครงก็ซี่โครง
มีกระดูกไหม
ฮะ
เออ
มันย่อยใส่สาดแล้วเอายังใส่เนี่ยเอายังห้องนี่ลูกเอายังห้องเนี่ยบึ้ยหอมห่วยๆเลย
ซี่โครงย่างนี่ว้าย
คักเลยบาดนี้พี่น้องนะครับ กินข้าวน้ำกันนะครับ
มันบ่หยาบคือเสือดิซี่โครง
ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ พี่น้องนะครับ มือแรกนี่อยู่ท่าม่วง มืออื่นอยู่ห้วยแถลงนะครับโนนราศีนะครับอำเภอห้วยแถลงนะครับบ้านโนนราศี
คัดมานี่
กาวันที่
สันในนี่
11อยู่ เทศบาลนาด้วงนะครับพี่น้องพ้อกันทั้งหุ่น12อยู่ทางอำเภอชุมแพ13อยู่พันนาบอกพ่อน่ะ
ครับพันหน้าพันหน้า
13พันนา
13พันหน้า
14อยู่ลำปลายมาศ
ลำปลายมาศ
15อยู่ทางพายุ
อยู่เลาะหม่องเข้าไปล่ำมาละ
มองไหน
มือลาดข้างทางรถไฟเหรอ
โอ้ข้างๆทางรถไฟมาจันโอ้ เอาโอเค <laughs> พี่น้องเอาตั้งนั้นเพิ่นหูจักอยู่ดอกนะครับงานหลายบ้านนะครับพี่น้องงานหลายบ้านหลายหมองนะครับพ้อกันให้กำลังแรงใจกับทีมงานหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับพี่น้องงานเทศกาลสงกรานต์นะครับพี่น้อง พ้อกันนะครับ
เจ้ากินเบียร์
หรือว่าพี่น้องเฮานะครับติดต่อไว้นะครับ ปีหน้าปีในเฮานะครับติดต่อมาที่เบอร์โทร 0810504025 นะครับพี่น้อง ติดต่อมาได้สอบถามราคาว่าจ้างกันนะครับพี่น้องฤดูกาล6667นะครับพี่น้องเฮา นะครับเอาคลิปนี้พาพี่น้องเฮาซอยจุ คลิปหน้าจะพาพี่น้องเฮาไปเฮ็ดหยังนั่นจังคอยติดตามขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
อาจุอา